Kochiya Sanae.
สวัสดีคนด้วยครับอยู่กับผม Sanae ครับวันนี้ก็ มาทำคลิปเกี่ยวกับการกินอาหารเดี๋ยวเรา จะกูสดของผมมาโอเควันนี้ผมมีเมนูใหม่ครับ ที่จะมาเสนอเว้ยเออ เมนูใหม่ครับก็ พอซื้อมาครับเพราะว่าไม่ต้องห่วงว่ามันคืออะไรใช่ครับก็คือนี่ครับ KFC ครับไอสัตว์ ใครรู้จัก ใครจะจำได้ว่ามีใครจะรู้จักมีมโทก็รู้ดีครับว่า มันมีตัวละครนึงเว้ยที่เป็นตัวไก่ครับในเรื่องเกมโทโฮครับ แล้วก็ในเรื่องซีรีส์เกมเอ็ก ที่น้องไมเอฟห้าแปดที่มีบอสมีชื่อว่าเบิร์นชิคเก้นครับ หรือเบิร์นแคงโก้ครับ หรือว่ามีคนเอาท่านใครจะรู้จักมีหัวท่านยูยูโกะดีนะ โอเคมาเนี่ยเราจะมาแจก KFC กันครับ โอเคมา เริ่มแรกครับ อันนี้ผมก็เตรียมกล่องข้าวเหนียวมาครับเป็น อาหารอีสานจุดจุดพอ ผมขอเปิดข้าวเหนียวกันนะข้าวเหนียวไม่เปิดครับก็ โอเค อันนี้กูจะเปิดเลย อาจอาจจะแม่ง ไม่มีหรอกมันรีวิวการแดกให้ท่านแหละไม่มีอะ โอเคครับผมจะลองเปิดไก่นะครับโอเคมาดูนะนี่ครับ เปิดครับว้าวดูนั่นสิ ว้าวครับดูนะครับ นะว้าวดูนั่นสิไก่ครับอื้อหือน่าแดกมากครับไอ้เหี้ย <laughs> พอ เดี๋ยวผมจะลอง ไอ้นี่ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะเออเดี๋ยวผมลองเปิดนะ นี่ครับเดี๋ยว ชัดเจนครับไอสัตว์เฟรนช์ฟรายครับ ชัดเจนครับเฟรนช์ฟรายครับผม <laughs> เฟรนช์ฟรายไม่เสือเอาซอสมะเขือเทศที่กูแดก โอเคมากินกันครับหลังจากคุณจะลองชิมแค่ชิ้นเดียวเนี่ยเป็นยังไงโอเค อ่าลองชิ้นนี้อ่ะลองชิ้นนี้โอเคลองนะ ครับว้า เอาข้าวเหนียวด้วย อืม ว้า อืม อืม อืมรสชาติก็เหมือนไก่ธรรมดาอ่ะพี่สัตว์จริงๆนะรสชาติเหมือนไก่ธรรมดา แค่เฟรนช์ฟรายครับผมลองกินเลย นะครับอันนี้คือเฟรนช์ฟรายนะนี่ อ่ะอ่า อืม อืม รสชาติก็เหมือนมันฝรั่งทอดทั่วไปเหมือนกับขนมแก๊กที่ขายตามร้านเซเว่น ที่ขายตามร้านขายของของชำแล้วก็ร้านเซเว่นใช่ไหม โอเคครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับไปเจอกันใน part หน้าไปครับกูมารีวิวขึ้นหน่อยครับไปไปครับ